เฮ้ยโย่ทุกคนมันจะ พี วี พี กับเพื่อน จะ พี วี พี กับเพื่อนนะ สอง
One.
หนึ่ง นี่การ พี วี พี กับเพื่อน ล็อก เฮ้ย ดูนะผมจะนับให้ดูหนึ่งสองสาม กด อืม อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ดู รอแป๊บ ผมว่าละ กด skill สองก่อนกด skill นี่เซตตำนานเลย อืม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานะห้ามน้อยห้ามมาห้ามน้อย กดโอ้ยกดไม่ทัน อืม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  สวยครับเพื่อนผม อืม อืม หนึ่งสองสาม แม่งแม่งเฮ้ย มันไกลแค่นั้นน่ะ อืม อืมเฮ้ย เบอร์ อ้าวไม่หนีเองนะ โอ้ ค่อนข้างกากเลยฝีมือการเล่นแฟนตกมาก โอ้โห สวย อืม โอ้ยป้องกันไม่ทัน ต้องปัด นี่ skill นี้ ทำไมนี่ เฮ้ยปิงจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอ้ยทำไมมันเคลื่อนที่ไม่ออกใครรู้ว่าทำไมมันเคลื่อนที่ไม่ออกเออ แม่งเป็นอะไรไม่รู้ คือ ผมกดล็อกกดเตะ หนึ่งสองสาม ไม่ต้องรอละ ไปเลย ลมแล้วซ้ำ นี่ เนี่ยสู้กับคนนี้แหละเออเอาไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป เฮ้ย เฮ้ยมีเพื่อนขี้แกเพื่อนผมเนี่ยแค่นั้นแหละเฮ้ยเฮ้ย อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เข้ามา ชิบหายละ เดี๋ยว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  ผมเริ่มจะตีไม่โดนแล้วน่ะ อือหือโดนผลักมานาจะหมดมานาจะ โอ้ยมานาหมดเกลี้ยงเลย เออมานาหมดแล้ว เออโอ้ยโดนคอมโบยับเลย พักตาม อืมหนึ่งสองสาม กดยูห้ากด skill ห้าเออ พอพอดี สาม อืมแล้วก็ฉีดไปเลยอืม ฉีดซ้ำไป ล้มแล้วต้องซ้ำ อือหือ แม่งกดผิดเออโดนสวนเลย ประเภทนี้เล่นยาก เข้ามาเลยเข้ามาเลย เออโดนโดนโดน เดี๋ยว เดี๋ยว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  ค่อนข้างปวดฉี่เลยตอนเนี้ย อืมอืม เออโดนสวนสวน ตามเลยสักตามมาติดตัวเออ โดน จะทำอะไรของเราครับพี่ อืมโดนฉีดโดนฉีด โอ้ย โอ้ย เจ้า เจ้ากำแพงอะไรอย่างนี้เนาะ อืม ผ่านกำแพง นี่เล่นกำแพงเก่ง อืม เฮ้ย อืม ขอให้ข้าดีซะเถอะนะเออ เดี๋ยวสักปกติป่าปันเลย เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไงว่าละ อืมอืม สวย ขอพิมพ์เลยนะว่า จี จี ครับน้อง เอาจริงเขาเป็นพี่ผมมาแหละ